ค่ะ น่ารักทุกตัวเรา เรายิ่งไปเห็นข้างนอกเนี่ย พูดง่ายๆนะครู เราอ่ะไม่อยากจะออกไปเห็นแมวป่วยข้างนอก แมวที่อยู่ข้างถนนนะเราไม่อยากเห็นนะ เราเห็นเราร้องไห้ เราไม่มีปัญญาที่จะช่วยเขาอ่ะ จะเอากลับมาบ้านเนี่ย เราจะมาไว้ไหนอ่ะมันแออัดหมด ข้างนอกก็แออัดตรงเนี้ย ในบ้านเรานี่ก็สี่ตัวข้างนอกสิบแปดตัวนะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยนอนเต็มที่หรอกหรอกค่ะ กวนทั้งคืนใช่ค่ะแม่ กวนทั้งคืน แต่ว่าเจ้าตัวขาวนั่นน่ะ เวลาเขาจะขึ้นมานอนกับแม่เขาจะเรียกเขาจะบอกอ่ะ เขาจะเรียกแม่แม่อยู่นั่นแหละ แต่เราบอกว่านอนไม่ได้ลูกเนี้ยเขาก็จะกลับไปนอนที่เก่าเขานะ นอนติดกับเรานี่แหละ แต่เขาอยากมานอนกับเรานอนให้เรากอดอย่างเงี้ย เขาเคยตั้งแต่เล็ก เห็นแมวไม่ได้ค่ะ อยากเอามาเลี้ยงใช่ใช่ เราอะถ้าเห็นเขาดีสภาพที่เขาดีอะไรประมาณนี้เราก็จะไม่ไม่อยากเอามาเลี้ยงนะ เพราะว่าเขาสมบูรณ์ แต่ถ้าเห็นเขาผอมหรือว่า เขาไม่ค่อยสบายจะเดินโซเซอย่างเงี้ยเรา อดไม่ได้ที่จะน้ำตาไหลแล้วก็ที่จะ เราทำใจไม่ได้อะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบแมวนะคุณครูครูแต่ว่าไปไปมามาเรา อ้าวหายไปไหนหมดละ เล่นกัน เดี๋ยวจะพาครูไปดูข้างนอก อยากดูข้างนอกไหมมีเยอะมากเลย เดี๋ยวกลับมาข้างในใหม่ เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน อืม ข้างนอกที่เขาอยู่กัน จ้ะรู้เรื่องด้วยค่ะ คอย คุยกันตลอดทั้งคืนใช่ใช่ เขาก็เขาเข้ามาเขาก็เห็นเราเป็นแม่เขาเนาะ เขาก็คงคิดว่านี่มาแล้วนี่นี่ อยู่ตรงนี้เยอะมาก นู่นนะ นอนอยู่ข้างบนด้วย นี่จ้ะ พี่ด้า อันนี้ตัวแรกที่เก็บมาที่ป่วยที่โดนเขาเตะ นี่แล้วก็มารักษาเนี่ยปากเบี้ยวลิ้นห้อยเนี่ย แล้วก็มารักษาเอา นี่ นี่ มีเยอะมากจ้ะ เราก็ อืม ก็มีแม่ๆคอยส่งอาหารมาให้ เดือนนี้ก็คุณแม่ท่านก็ส่งมาสองกระสอบแล้วเนาะ สอบละเจ็ดโลแต่ ก็มันช่วยมาเราได้เยอะจ้ะพี่น้อง ช่วยเราได้เยอะจ้ะครู ใช่อ้อนเก่งด้วย นี่เห็นไหม โดนไอฝนหน่อยนะเห็นไหมเนี่ยจามปิดปิดเนี่ย เนี่ย เพราะว่าเขาติดหัดมาที่เอาไปรักษาเนี่ยจ้ะ มาม่าช้าง นี่จ้ะ มาม่าช้างน้อยครูอ้อยสวัสดีจ้าครูอ้อยเนาะ เนี่ยเห็นไหมจามปิดปิดแล้วครู โดนไอฝนไม่ได้นะตัวนี้โดนไอฝนไม่ได้ แต่ก็สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งเจ็ดท่านนะจ๊ะเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาม่าช้างน้อย สวัสดีค่ะมาม่าช้างน้อยอืมเนี่ย นี่ สวัสดีเจ้าของบ้านครับสวัสดีครับผม โหเยอะมากเยอะค่ะ ยี่สิบสองตัวจ้ะ ถ้าไม่กลับดาวแมวก็เยอะอย่างนี้อีกนะ เมื่อก่อนมีสามสิบสามสิบหกตัว สามสิบหกสามสิบเจ็ดเนี่ยเยอะมาก เต็มเนี่ยแออัดตรงเนี้ยนี่ นอนทุกที่เลยจ้ะนี่ <laughs> สามสีน่ารักจังเลยจ้ะ นี่เจ้าสลิด นี่นี่ไม่ทำอะไรอ้อนแม่อย่างเดียวจ้ะนะ อยากได้จังเลยค่ะ <laughs> อยากได้จังเลยใช่ไหม มีเยอะนนขึ้นไปนอนนู่นเยอะนอนก็สามสี อืมอืม สวยไหมสามสีนี่หรือว่าสามสีไหนคะ สามสีนั่น หรือสามสีนี่ เยอะมากค่ะ นี่